สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะ แล้วก็ เอฟ ซี คนใหม่นะคะ ชื่อน้องพลอยพลอย วันนี้แม่ยุกิจะมาแจกลูกชิ้นให้นะคะ วันนี้จะรีบแจกหน่อยค่ะ หมดอ่าน้องพลอยพลอยรู้สึกว่าจะเหมา วันนี้เหมาลูกชิ้นหมดเลยค่ะ หมดตู้เลยนะคะ วันนี้หมดตู้จริงๆเลยค่ะ โชคดีมากจะรีบแจกเลยนะคะ น้องพลอย วันนี้แม่ยุกิจะมาแจกให้นะคะ แล้วหนูจะได้บุญนะคะ หนูได้บุญขอบคุณมากๆที่มาอุดหนุนลูกชิ้นปลาของพ่อค้าตาหวานนะคะ อ่า แม่ยุกิก็สวัสดีอีกครั้งนะคะ เจอกันครั้งแรกนะคะ แม่ลูกกีจะแจกแล้วนะคะ วันนี้เริ่มจะมีคนแล้วค่ะ วันนี้เย็นแล้วค่ะ จะแจกแล้วนะคะ จะแจกแล้วค่ะ แจกแล้วนะคะ วันนี้แม่ยุกิเอาเยี่ยมมาใส่นะคะ แม่จะแจกแล้วนะคะ แม่จะแจกแล้วนะคะ เอาแจก
ตัวเลขลูกชิ้น
แจกค่ะ แจกลูกชิ้นค่ะ แจกค่ะ คนละชุดเลยจ้า
โอ้ยขอบคุณ
ค่ะ ขอบคุณครับ ขอให้กินอร่อยๆนะ ให้อิ่มๆนะลูกนะ เอาไหมคะ เอาคนละถุงเลยจ้า กินให้อิ่มนะ
บอกเพื่อนมาเอาได้
บอกเพื่อนมาได้เร็วๆนะเดี๋ยวหมดแล้วหมดเลยนะครับ ร้อนๆเลยนะครับ อ่ะรีบวิ่งเลย รีบวิ่งเลยเลยรีบวิ่งดิ เอาโทรเลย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 โทรไม่ทันแล้ว เอาโทรไม่ทันแล้วเพื่อนอยู่ไหนไกลไหม เอาเซเว่นเร็วๆลูกเลยเลยเร็วๆอันนี้แจกฟรีนะคะ คนละถุงค่ะ คนละชุดลูกชิ้นจังนะคะ แจกฟรีค่ะ หมดแล้วหมดเลยค่ะ หมดแล้วหมดเลย ให้อิ่มนะคะ อ่า กินให้อิ่มเลยค่ะ แจกฟรีคนละชุด เอายายเอาแต่หลานไม่เอาค่ะค่ะอายแล้วอดนะคะมันนี่ ร้อนๆเลยค่ะ แจกฟรีค่ะลูกชิ้นเอาแม่บ้านคนสวยแจกฟรีจ้า เอาแจกฟรี อ่า อ่า ฝากพี่นิดด้วยนะพี่นิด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 จ้าให้ครบเครื่องเลยจ้า เนี่ยโอเค จ้าจ้ารวยๆนะจ้ากินให้อิ่มๆเลยนะคะจ้าเจอคนหล่อไม่ได้แจกเลยค่ะ แจกอย่างเดียวค่ะ แจกแจกอย่างเดียวค่ะ หมดแล้วหมดเลยนะคะร้อนๆค่ะ แจกมันนี้แจกไวนะคะ แจกฟรีจ้าร้อนๆค่ะ แจกฟรีนะคะ ค่ะทุกวันเลยค่ะทำบุญค่ะ เอฟ ซี ก็ทำบุญค่ะอามีกี่คนคะมันมันผสมกันนะคะ โทษทีนะคะ โทษทีนะคะเหมือนผสมกันหมดเลยนะคะ
เป็นไรครับ
โอเคค่ะ
ฟันยังดีอยู่ค่ะ
เอาฟันอายลูกมามาเหลือสองชุดนะคะ เหลือสองชุดค่ะ อ้าวเพิ่งมาเหลือเหงื่อแตกเลยลูกเหงื่อแตกเลยอ่าเหลือชุดสุดท้ายเอามา เอามาเป็นกลุ่มเลยเลยโอ้ย เหลือชุดเดียวลูกกินคนละลูกคนละลูกนะ โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่นะพรุ่งนี้มาใหม่นะลูกนะพรุ่งนี้มา วันนี้แจกไวนะคะ หนูมาช้าโทรศัพท์ช้าใช่ไหมฮัลโหลฮัลโหล bye bye พรุ่งนี้มาใหม่นะคะ โอเคนะคะ
น้องมาอ่าพอดีเพื่อนไปเรียกมา
เออเพื่อนเพื่อนเรียกมามาไม่ทันเลยค่ะโอ้วันนี้แจกลูกชิ้นสนุกมากได้บุญอ่าน้องพลอยพลอยก็ได้บุญพ่อพ่อค้าตาหวานก็ได้บุญแล้วก็ แม่ยุกิก็ได้บุญ คนกินก็อิ่มท้องเลยนะคะ
ครับมาแม่อวยพรให้น้องพลอยๆหน่อย
ขอ อ่า ขอบคุณนะคะแม่น้องพลอยที่อุดหนุนพ่อค้าตาหวาน อ่าขอให้หนูสุขภาพแข็งแรงขอให้หนู สวยๆนะคะ แม่ไม่เคยเห็นหนูหรอกแม่อวยพรให้หนูสวยๆก็ได้ได้แต่สิ่งดีๆ ก็ได้แฟนสวยๆแฟนหล่อๆขอให้เศรษฐีปังๆเจอคนดีๆนะคะ ขอให้ รวยรวยตลอดตลอดปีตลอดชาติเลยนะคะ ให้เงินกอง ใส่บนตักเลยแล้วก็ รวยๆนะคะ
โอเค
โอเคขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
วันนี้